สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานเข้ากลุ่มธรรมาภิบาล ยื่นฟ้องหมอเหรียญทอง หลังโพสต์หมิ่นผู้พิพากษาที่ปล่อยตัวแกนนำผู้ชุมนุม ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี นายสรชัช ทองเพชร ในนามกลุ่มธรรมาภิบาล เครือข่ายภาคประชาชน ต้านทุจริต และคอร์รัปชัน ได้เข้ายื่นหนังสือต่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ขอให้ดำเนินการตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ในฐานความผิดดูหมิ่นผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ เนื่องจากพลตรีนายแพทย์เหรียญทองเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเหรียญทองแน่นหนา และได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กว่า ขอด่าผู้พิพากษาประเภทหัว คอ อย ว วัคซีน อยู หรือควายไม่มีสระอา นะครับว่าพวกคุณได้ตระบัดสัตย์และทรยศต่อพระมหากษัตริย์ พวกคุณเป็นไอ้อีแอบที่อาศัยปฏิบัติหน้าที่อันทรงเกียรติภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ กระทำการบ่อนทำลายพระมหากษัตริย์เสียเองพวกคุณบางตัวแม้จะไม่มีเจตนา แต่มันก็เป็นแค่ไอ้พวกดัดจริตโลกสวย มีดุลยพินิจได้แค่กรอบสี่เหลี่ยม ตามบทบัญญัติตามตัวหนังสือ มันไม่มีสมอง ไม่รู้สึกรู้สากับความสงบสุขเรียบร้อยของสังคม และประเทศชาติโดยรวม ไม่คำนึงถึงความมั่นคงของชาติ ทั้งที่ความมั่นคงของชาติ และความสงบสุขเรียบร้อยของสังคม เป็นปัจจัยสำคัญที่พวกคุณต้องนำมาใช้เป็นดุลยพินิจในกระบวนการยุติธรรมเพื่อยุติด้วยความเป็นธรรม สติปัญญาของพวกคุณมีได้แค่นี้หรือว่ามีสติปัญญามากแต่ชั่วช้าเลวระยำสามานพวกคุณปล่อยตัวอริราชศัตรูทั้งที่กำหนดเงื่อนไขไว้ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ก็ปล่อยออกมาสร้างปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ถอนประกัน แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดี พวกคุณก็ให้ประกันตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้ออกมาบ่อนทำลายชาติ ทำลายพระมหากษัตริย์ อย่างน่าละอายผมบอกตรงๆว่าละอายแทนผู้พิพากษาที่ดีๆ ต้องเสื่อมเสีย เพราะไอ้พวกควายไม่มีสระอาอย่างพวกคุณ หากวันหนึ่งคนที่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อย่างพวกผมเหลืออดและจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ไม่หวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมที่มีพวกคุณปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ จนต้องจัดการอริราชศัตรูกันเอง กิจกรรมการเก็บขยะภายในประเทศก็จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่าคิดกันนะครับว่าต่างชาติจะแทรกแซง เพราะมันเป็นแค่การเก็บขยะ เพียงแต่มันเป็นขยะพิษชีวภาพของแผ่นดิน ผมรู้นะครับว่ามีไอ้อีผู้พิพากษาที่เลวระยำเป็นแนวร่วมอริราชศัตรูอาศัยการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ทรยศต่อพระมหากษัตริย์ผมขอข่มขู่ให้ระวังตัวไว้ให้ดีก็แล้วกันไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะครับมีบัญชีรายชื่อรู้ตัวรู้ชื่อสกุลก็แล้วกันเกิดกิจกรรมเก็บขยะพิษชีวภาพของแผ่นดินเมื่อไหร่พวกคุณเจอก่อนอริราชศัตรูก็แล้วกัน พลตรีเหรียญทองแน่นหนาคนเก็บขยะ 7 สิงหาคม 64 เวลา 8:23 น.ทำให้ผู้ที่ได้เข้าไปอ่านข้อความใน Facebook ดังกล่าวหรือมีประชาชนทั่วไปที่ได้อ่านข้อความตามที่สื่อมวลชนได้นำไปเผยแพร่นำเสนอเผยแพร่อีกต่อหนึ่งเข้าใจว่าผู้พิพากษาซึ่งได้ทำหน้าที่ในการพิจารณาหรือพิพากษาในคดีที่กล่าวอ้างใน Facebook ดังกล่าวว่าใช้ดุลพินิจไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทำให้ถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง นอกจากนี้กรณีที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองได้โพสต์ใน Facebook ว่าพวกคุณปล่อยตัวอริราชศัตรูทั้งที่กำหนดเงื่อนไขไว้ชัดเจนอยู่แล้วแต่ก็ปล่อยตัวออกมาสร้างปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ถอนประกันแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดีพวกคุณก็ให้ประกันตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ออกมาบ่อนทำลายชาติทำลายพระมหากษัตริย์อย่างน่าละอาย คำว่าอริราชศัตรูในความหมายตาม Facebook ของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองคือแกนนำผู้ชุมนุมขับไล่รัฐบาลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ถูกดำเนินคดีและศาลได้มีคำสั่งให้ปล่อยชั่วคราว การกระทำของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงใน Facebook ถือว่าเป็นการกระทำที่กระทบต่อชื่อเสียงคุณงามความดีศักดิ์ศรีของผู้พิพากษาที่ได้กระทำหน้าที่ทำให้ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังอันเป็นการกระทำที่เป็นการดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ